ก็วันนี้มาอยู่กับเรื่อง Doomsday Girlfriend นะครับ ฉันมีแฟนสาวในวันสิ้นโลกก็ ผมไม่สบายนะครับ ต้องนอนเอิมนั่นแหละ ผมเพิ่งตื่นตะกี้ ก็แบบว่าเสียงมันอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมอาจจะต้องไปตรวจร่างกายเอิมนะไปเสียเวลาละ ก็มาเริ่มอ่านกันเลยเนาะ ฉันถูกส่งกลับมาที่เดิมสินะ ยินดีต้อนรับกลับ ท้องผูกมาได้ไง เมื่อวานนายหายไปไหนมางั้นเหรอ โอ้ใจเย็นๆก่อนฉันไปเอาอาหารแล้วก็เพิ่งกลับมาน่ะฮะพวกเธอบอกว่าอยากกินผักกับไข่ไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลย เอ๊ะ นี่พี่สาว ดูนี่สิ มีไผ่ มีไข่แล้วก็ผักอยู่จริงๆด้วย งั้นเหรอ ไปทำอาหาร ตกลงครับ อืมอืม อื้อหืออย่างกับ เอ เอฟ โอเค ก็น้ำยาตัวแปลๆเลยนะครับหรือเหงื่อไม่รู้ ที่ซ่อนของอาหารพวกนี้อยู่ใกล้ๆนี้งั้นเหรอ ฉันไม่ได้กินผักสดๆแบบนี้มานานแค่ไหนกันแล้วนะ เท่าที่ฉันรู้รอบๆนี้ในระยะ สิบ กิโลเมตรไม่มีอาหารนอกจากพวกซอมบี้และพวกสัตว์กลายพันธุ์เท่านั้น นายไปเอาอาหารพวกนี้มาจากไหน แน่นอนว่าเมื่อฉันออกไปข้างนอก ฉันก็ต้องพกอาหารมาเยอะๆสิ ไม่งั้นฉันก็อดตายกันพอดี <sighs> เอาละ ฉันทำตามคำขอของเธอแล้ว เรื่องของอาหารและการกิน ทีนี้ก็ถึงเวลาของฉันบ้างละ แถวนี้มีห้องนิรภัยอยู่บ้างไหม แถวนี้น่ะไม่มีหรอกนะ ที่นี่น่ะคือชานเมือง ถึงพอจะมีบ้านที่ดูหรูหราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีห้องนิรภัยหรอกนะ และยิ่งไปกว่านั้น ถึง จะมีแต่เราก็เปิดมันด้วยอุปกรณ์ที่มีตอนนี้ไม่ได้ ถ้างั้นเธอก็หลอกลวงฉันอย่างนั้นเหรอ เธอพูดมาได้ไงว่า <coughs> ขออภัยด้วย ถ้างั้นเธอก็หลอกลวงฉันงั้นเหรอ เธอพูดมาได้ไงว่าจะหาทองคำสิบกิโลมาให้ฉันอะ อาหารนี่อร่อย จริงๆ แม้ว่าจะไม่มีห้องตู้นิรภัย แต่ก็มีวิลล่าอยู่นะ และที่นั่นก็มีสิ่งที่นายต้องการแน่นอน ถ้างั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ ก็ไปกันเลยเถอะ นี่ฉันเพิ่งกินอาหารเต็มท้องเองนะ เอ๊ะ <laughs> โอเค โอเค ไปออกกำลังกายหลังอาหารหน่อยก็แล้วกัน ไม่จุกเหรอ เจ๊เหมยเธอรออยู่ที่นี่นะ แล้วก็ระวังผู้บุกรุกด้วยล่ะ ถ้ามีใครมาแล้วก็ฆ่ามันซะ เดี๋ยวก่อน ไม่พาน้องสาวเธอไปด้วย เธอจะอยู่ที่ที่นี่ได้คนเดียวงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงเธอหรอกนะ พวกซอมบี้แถวนี้น่ะถูกพวกเรากวาดล้างไปหมดหลายครั้งแล้วนะนะ นายไม่รีบหรือไง งั้นก็รีบไปกันเถอะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ